สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกแบบง่ายนะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่เราใช้ทำนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้น ตาระฆังเบอร์ 2นะคะ ตัวนี้ เราก็จะตัดริบบิ้นมา 4 เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ จากนั้นพับริบบิ้นลงมา 10 เซนติเมตรค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เราก็จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็ จะนำริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ ดึงริบบิ้นออกมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงนะคะ จากนั้นดึงให้ กระชับค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ แล้วก็ วางเหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญพร้อมเลยนะคะ พอได้แบบนี้ให้เพื่อนพับริบบิ้นเส้นยาว ด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ สอด จากนั้นก็ รีดรอยพับนะคะ ตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างสอดขึ้นมานะคะ เส้นสั้น ด้านซ้ายนะคะ สอด ด้านบนสอดนะคะ สอดทั้ง4เส้นค่ะ พอเพื่อนสอดครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ฐานลักษณะนี้เลยนะคะ ให้เพื่อนพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำมุมของตัวดอกนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ ตรงนี้ ให้เพื่อนทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนพับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงนะคะ เราจะดึงหลวมไว้ลักษณะนี้ก่อนนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่2พับริบบิ้นโค้งลงมาค่ะ สอดนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอด เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นที่4ตรงนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย ดึงทั้ง4เส้นเลยนะคะ ดึงให้เป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ ดึงให้กระชับค่อยๆไล่ดึงนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ จัดมุมทั้ง4มุมให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้ เราจะได้มุมลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ ก็จะมาทำกลีบตรงนี้กันเลยนะคะ ตรงนี้ เราก็จะจับลักษณะนี้ค่ะ ทำเส้น ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็จับให้ถนัดมือนะคะ พับริบบิ้นนะคะ โค้งนะคะ ขึ้นไปนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จับนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับไว้นะคะ เราจะได้เป็นห่วงลักษณะนี้ ให้เพื่อนพับปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงวงกลมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ดึงนะคะ ให้เพื่อนดึงขึ้นไปนะคะ แบบนี้ค่อยๆดึงค่ะ เราจะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนพับนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ พับมาทางขวามือนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ช่องที่เราจะสอดคือมุมนี้นะคะ ข้ามเส้นที่2มานะคะ มาสอดใต้เส้นที่3นะคะ ตรงนี้ ตรงมุมนี้นะคะ ตรงนี้ ใต้เส้นที่3นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่2จะอยู่ตรงนี้ ระหว่างกลีบตรงนี้ สอดใต้เส้นที่3ตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงกลีบ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับตรงนี้ลงมาก่อนก็ได้นะคะ ทำเส้นที่2ค่ะ พับมาทางขวามือนะคะ โค้งริบบิ้นขึ้นไปด้านบน เราจะได้ ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนจับค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาสอดเข้าในห่วงนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปในห่วงนะคะ ดึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นไปนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ตรงนี้เขาจะโค้งลงมาลักษณะนี้ พับมาทางขวามือนะคะ จับให้ถนัดค่ะ พับ ปลายริบบิ้นลงมานะคะ ให้เพื่อนสอดนะคะ ใต้เส้นตรงนี้เลย เส้นที่4ตรงนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ ปล่อยแบบนี้ สอดตรงนี้ มุมนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ จะได้ประมาณนี้ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ โค้งริบบิ้นขึ้นไปนะคะ แบบนี้ จับนะคะ นำปลายริบบิ้นพับขึ้นมา แล้วสอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะ ดึงขึ้นไปค่ะ ดึงขึ้นไปนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ ทางขวามือนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงค่ะ แล้วให้เพื่อนๆสอด ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ของเส้นที่1นะคะ ของกลีบที่1ค่ะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงนะคะ จับตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่4ค่ะ พับริบบิ้นโค้งขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ จับค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นขึ้นมาสอดนะคะ ตรงนี้ ดึงขึ้นไปนะคะ ดึงขึ้นไปลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้ช่องนี้เลย ใต้กลีบนี้นะคะ มุมสามเหลี่ยมตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงกลีบนะคะ ให้เพื่อนจัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ ดูมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ จับนะคะแบบนี้ ได้ดึงกลีบค่ะ แล้วก็ดูมุมกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้ ส่วนเกสรนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ ตรงนี้นะคะ จะติดลูกปัดก็ได้นะคะ ตรงนี้ เราจะได้แบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้แค่4เส้นนะคะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นส่วนเกินออกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังก็นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสานลายขัดค่ะ จะติดกาวสองหน้าแบบบางที่เหรียญก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ระวังกลีบด้านล่างเราจะยับด้วยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จับนะคะ แล้วให้เพื่อนใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะติดไว้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ